บริการทั่วไทย ซื่อสัตย์โปร่งใส สวนไผ่นัดวงศาอำนาจเจริญ สวนไผ่นัดวงศาอำนาจเจริญ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะครับผม แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับที่มาจากโลกโซเชียลช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูสายพันธุ์ไผ่สายพันธุ์ใหม่ของประเทศไทยนะครับผม ซึ่งมีการกลายพันธุ์จากชนิด A ไปชนิด B นะครับ ซึ่งกลายพันธุ์ในไปในทางที่เป็นบวกนะครับผมก็คือได้ความสวยนะครับ ก็คือได้สีสันมาเป็นสีเหลืองเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม เดี๋ยวนะครับผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ไปรู้จักกับสายพันธุ์ไผ่ชนิดนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จากผู้ที่ได้เจอเป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับ ว่าความเป็นไปเป็นมานั้นเป็นอย่างไรนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามแบบใกล้ชิดใกล้ชิด ของไผ่ชนิดนี้ก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเขานั้นสวยอย่างไรนะครับผม เชิญครับผม ที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยว ฟังอาจารย์เนมิตอธิบายนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อ่า อธิบายที่มาที่ไปให้หน่อยครับอาจารย์
เจ็ดปีที่แล้ว
ครับผม
ผมซื้อไผ่ยักษ์น่านมาจากดอยติ้ว
ครับ
นะครับ มาก็มาปลูกแบบปกตินั่นแหละจะปลูกยักษ์น่านนั่นแหละครับ
ครับ
สามสิบกว่ากิ่ง แต่
ครับ
ปลูกไปแล้วหนึ่งปีมีกิ่งหนึ่งที่มัน งอกขึ้นมา
ครับ
แล้วเป็นลำสีเหลืองแบบนี้
อ๋อ มันมันเปลี่ยนเลยครับ
อ่า อ่ามันเปลี่ยนที่นู่นที่ที่ที่อุบลผมก็เลยตั้งชื่อว่าไผ่ยักษ์ราชธานีที่อุบลให้เกียรติสถานที่
ครับ อ๋อ ไผ่ราชไผ่ยักษ์ราชธานีอุบล
ราชธานี อ่า
สองสี
สองสีนะฮะ
อ๋อครับผม
เสร็จแล้วทีนี้
ครับ
การคัดสายพันธุ์เนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งที่ผมขุดเง่าที่เป็นสองสีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
บางหน่อที่เกิดขึ้นมามันยังเป็นสีปกติเหมือนไผ่ยักษ์น่าน
ครับผม
ผมก็ต้องตัดเง่านั้นเราก็ใช้วิธีตอนกิ่งที่เป็นสองสีเราก็จะได้สองสีทุกแบบเสถียรและ
อืม
ไม่กลับไปเป็นแบบเดิมแล้ว
กี่ปีถึงนิ่งนะครับอาจารย์
อ่าผมใช้เวลาคัดสายพันธุ์เจ็ดปี
เจ็ดปี โอ้โห ย้อนไปจากนี้หกสิบสี่ก็
อ่าก่อนนี้นี่ก่อนนี้ในสี่ปีหลังจากคัดสายพันธุ์
ก่อนนี้อ๋อหลังจากที่เราปลูกสี่ปี ขนาดลำที่เห็นนี่คือประมาณสามนิ้วแล้วนะอาจารย์เนาะ
อ่าสามนิ้วละสามนิ้วละก็ประมาณนี้แหละยักษ์น่านปลูกอีสานนี่ก็ประมาณสามสี่ปีก็จะเห็นสามสี่นิ้วนี่แหละ
โอ้ครับผม ครับ อ๋อ บริการทั่วไทย ซื่อสัตย์โปร่งใส สวนไผ่นัดวงศาอำนาจเจริญ